สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบเก้า พืชเศรษฐกิจที่เราจะนำเสนอเป็นสาระในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของทุเรียน และกรณีของทุเรียนที่เราจะนำมา พูดคุยและให้เป็นสาระความรู้ความเข้าใจก็คงเป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับ จากกรณีที่เราได้มีการให้สาระความรู้ในคลิปที่ผ่านมาเรื่องของกรณีการตัดแต่งผลทุเรียนในครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่ดอกบานมาไปแล้ว สิบห้า วัน ครั้งที่สอง การตัดแต่งก็อยู่ในระยะประมาณไข่ไก่ไข่ห่าน สามสิบ วัน ประเด็นนั้นก็มีพี่น้องเกษตรกรได้สอบถามเหมือนกันครับว่าแล้วอย่างกรณีตอนในช่วงสาระเนี่ยมันจะมีประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ การไว้ตำแหน่งของผล อย่างเช่นกรณีของการไว้ผลเป็นลักษณะของผลกระจาย บางคำแนะนำหรือใน สื่อโซเชียลเองก็จะให้คำแนะนำตัดเรียงเป็นผลสวยงามเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนั้นคือส่วนที่หนึ่ง แต่พอมาฟังสาระในส่วนของรายการของเราบางสาระก็จะกำหนดว่าจะต้องไว้ผลเป็นกลุ่ม อย่างเช่นกิ่งที่ทำมุมเอียง สี่สิบห้า องศากลับมา อาหารจะไหลเร็วเราต้องไว้ผลเป็นกลุ่ม หรือว่า ผลที่อยู่ในตำแหน่งกิ่งใหญ่ อย่างเช่นกรณีในภาพเราต้องไว้ผลเป็นกลุ่ม ทำไมถึงต้องไว้เป็นกลุ่มก็ด้วยเหตุผลหลายประการ อย่างเช่นการป้องกันผลที่ใหญ่เกินไปหรือโตเกินไปที่ตลาดไม่ต้องการ ในขณะเดียวกันในกรณีที่เราไว้ผล ปลายกิ่ง กรณีไว้ผลปลายกิ่งและเป็นกิ่งขนาดย่อยนั้น ในคำแนะนำส่วนใหญ่ก็จะวางเว้นตำแหน่งของผลหนึ่ง สอง สาม สี่ และก็เรียงกันอย่างสวยงาม พี่น้องเกษตรกรครับทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีเหตุผลในลักษณะพฤติกรรมในการเจริญเติบโตของทุเรียน และก็ต้องมีเหตุผลในทางวิชาการ รวมถึงสิ่งที่ผมกำลังจะนำย้ำก็คงเป็นเรื่องของเป้าหมายก็คือขนาดน้ำหนัก รูปทรงและการตลาด เนื่องจาก การกำหนดในส่วนของตลาดปลายทางเนี่ยเขาได้กำหนดไว้แล้วนะครับว่าทุเรียนในปีการผลิตที่ผ่านมาถึงปีนี้และในอนาคตปีหน้าเนี่ย ในจำนวน หนึ่งกล่องบรรจุจะต้องมีประมาณหกผลในหกผลนั้นจะต้องมีน้ำหนักประมาณ สิบแปดกิโลกรัม ก็คือ ประมาณสามผล ขออภัยนะครับสามกิโลกรัมบวกลบอาจจะเป็นสองเศษอาจจะเป็นสี่กิโลเศษ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่เรากำลังจะต้องควบคุมนั่นก็คือเรื่องของขนาดน้ำหนักรูปทรงรวมถึงทางราชการเองก็ได้กำหนด กระบวนการขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเป็นเรื่องของคุณภาพเนื้อภายใน ก่อนอื่นเราต้องมาดูนะครับว่า ทุเรียนในหนึ่งต้นเนี่ยครับเราจะมีขนาดของลำต้น จะมีกิ่งใหญ่ และก็จะมีกิ่งย่อย คือกิ่งที่แยกออกมา ฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่เราพอจะมีความรู้ความเข้าใจก็คือ ผลตำแหน่งใดก็ตามที่อยู่ใกล้ใบ เป็นโรงครัวที่เป็นผู้ผลิตพลังงาน ผลเหล่านั้นจะได้รับการเจริญเติบโตอย่างดี มีรูปทรงที่ดี มีคุณภาพเนื้อที่ดี แล้วก็เก็บเกี่ยวก่อน ในขณะเดียวกัน ถ้าในตำแหน่งของผลที่อยู่กิ่งใหญ่ และเป็นกิ่งใหญ่ที่ค่อนข้างจะทอดยาว ส่วนใหญ่แล้วผลในตำแหน่งเหล่านี้จะหลุดร่วงหมด ถ้าเราจะทำความเข้าใจว่าในการที่เขาหลุดร่วงนั้นอันเนื่องมาจากผลที่อยู่ตำแหน่งใกล้ใบ ย่อมได้รับพลังงานมากกว่าผลที่อยู่ไกล ผลที่อยู่ไกลก็จะขาดแคลน บางครั้งพลังงานเหล่านี้จะมาไม่ถึง เอาถ้าเราต้องการที่จะให้เขาถึงล่ะ เราก็จะต้องใช้ไว้ผลเป็นกลุ่มนะครับ คือเป็นกลุ่มเนี่ยคือหลายผลอธิบายอย่างนี้ และก็เป็นผลรุ่นเดียวกันเหมือนกับอย่างกรณีในภาพ เพื่อที่จะทำหน้าที่รวมตัวกันดึงพลังงานมาเลี้ยงตัวเอง นี่คือเหตุผลสำคัญ เมื่อในคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้อธิบายไว้ส่วนหนึ่งครับว่า ถ้าเราจะต้องการรู้ว่าปริมาณผลที่เราควรจะไว้เท่าไหร่ เราก็จะต้องดูประมาณการว่าขนาดของจำนวนผลที่รวมกันแล้ว มีจำนวนขั้วใกล้เคียงกับขนาดของกิ่ง สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะทำความเข้าใจย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญครับ นั่นก็คือโรงครัว สมมติว่าเรามีโรงครัวขนาดเล็ก ก็จะเลี้ยงผลได้แค่หนึ่งผล แต่ถ้าเรามีโรงครัวขนาดใหญ่ หรือมีจำนวนใบมาก เราก็จะเลี้ยงผลได้หลายผล เพราะฉะนั้นในส่วนของโรงครัวหรือคุณภาพของใบ ถ้าผลที่อยู่ในตำแหน่งใกล้ใบ เราจะเรียงเป็นขนาดเป็นผลได้ หรือกิ่งที่เป็นขนาดเล็ก เราก็จะเรียงตำแหน่งได้หนึ่ง สอง สามผล แต่ถ้าในกรณีที่เป็นกิ่งที่ทอดยาวออกไป ถ้าอยู่ปลายกิ่ง เราก็จะไว้เป็นหนึ่งผลได้ แต่ถ้าอยู่โคนกิ่ง อย่างเช่น กรณีในโคนกิ่งเราจะต้องไว้ผลตรงนี้เป็นตำแหน่งถึงหลายผลเพื่อให้เขามีส่วนในการช่วยในการดึงพลังงานจากใบลงมาเลี้ยง อย่างยกตัวอย่างกรณีในภาพนี้ พี่น้องเกษตรกรครับนี่เป็นกิ่งใหญ่ที่ติดกับลำต้น ในส่วนของผลนี้จะมีจำนวนทั้งหมดห้าผล เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องไว้ทั้งผลทั้งหมด ยกเว้นอาจจะมีรูปที่บิดเบี้ยว เราก็อาจจะตัดทิ้งไปสักหนึ่งผล หรือถ้าเราไม่ตัดเขาจะสู้กันเอง ถามเหตุผลว่าอาหารจากกิ่งใหญ่ ถ้าเราลองคำนวณว่าผลทั้งหมดในจำนวน สี่ห้า ผลนี้รวมตัวกันแล้ว จะมีขนาดใกล้เคียงกับขนาดของกิ่ง เขาสามารถรับได้ นี่คือหลักการที่หนึ่ง ในหลักการที่สองเขาอยู่ใกล้ต้นมาก อาหารที่ไหลลงมาจะทำให้เขานั้นเจริญเติบโตอย่าง รวดเร็ว และท้ายสุด ถ้าเราไม่ไว้ผลเป็นกลุ่มเช่นนี้ ทุเรียนเหล่านี้จะมีขนาดเกิน ห้า กิโลกรัม ขึ้นไป ซึ่งก็จะเสียมูลค่าทางการตลาด นี่คือหลักสำคัญที่เราจะต้องนำมาประกอบการคิดพิจารณา ให้เข้าใจว่าถ้าจำนวนผลตำแหน่งของผลอยู่ตรงกิ่งใหญ่ เราต้องไว้ผลเป็นกลุ่ม ถ้าในส่วนของผล อยู่ตำแหน่งปลายกิ่ง นะครับ อยู่ในตำแหน่งปลายกิ่ง เราจะต้องไว้ ผล เป็นตำแหน่งเรียงหรือกระจายตัวก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้ง เหตุผลสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือ ในกรณีทุเรียนที่มีการติดผลน้อย ในกรณีที่เรามีการติดผลน้อย และรูปทรงค่อนข้างจะยาวอย่างในภาพ เราจะเห็นเลยนะครับว่ารูปทรงค่อนข้างจะยาว วิธีแก้ไขหรือวิธีป้องกันทุเรียนเหล่านี้ ที่จะให้เป็นผลโตเกินขนาดเกิน ห้า กิโลกรัม ก็คือการไว้ผลในตำแหน่ง เป็นกลุ่ม ก็คือ สอง ผล สาม ผล สี่ ผล หรือ ห้า ผลก็แล้วแต่ อย่างกรณีในภาพนี้นะครับ ถ้า เราเป็นชาวสวนทั่วไปเราก็จะตัดแต่งทิ้ง แต่ความจริงแล้วการไว้ผลตรงนี้เพื่อเป็นตัวถ่วงทำให้เกิดการกระจายตัวของผล เพราะฉะนั้นผลเหล่านี้เนี่ยก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับการตลาด แล้วก็จะไม่ใหญ่โตเกินไป ดังนั้นการไว้ผลเป็นกลุ่ม ก็จะเป็นอีกส่วนที่สองที่จะไปช่วยป้องกันขนาดของผลที่โตเกินไป โดยเฉพาะในตำแหน่ง ตรงที่เป็นกิ่งใหญ่ เราจึงจำเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องเกษตรกรที่ฟังในส่วนของโลกของสื่อโซเชียลอาจจะบอกว่าเรียกทุเรียนพวงก็คือการไว้ผลเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับนี่เป็นประเด็นที่ หลักการสำคัญที่เราจะต้องนำมาประกอบการพิจารณา ในกรณีถ้าเป็นกิ่งย่อยหรืออยู่ปลายกิ่ง ในกรณีที่อยู่ปลายกิ่งนั้นเราสามารถที่จะ ตัดแต่งให้เป็นผลเรียงได้อย่างเช่นกรณีตัวอย่างนี้ พอถึง เวลาที่พี่น้องเกษตรกรจะทำการตัดแต่งก็จะตัดผลนี้ออกตัดผลตรงนี้ออกก็เหลือแค่สองผลเพราะสองผลนี้รวมกันอยู่ในกิ่งย่อยและเป็นตำแหน่งปลายกิ่งก็ยังสามารถที่จะทำให้ขนาดของเขาอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักมาตรฐาน เรามองภาพตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะตำแหน่งปลายกิ่งบางครั้ง ในต้นเหล่านี้เป็นทุเรียนต้นสาวเป็นต้นรุ่น เราอาจจะเห็นว่าในสื่อโซเชียลอาจจะบอกว่าเราไว้หนึ่งผลแล้วก็ตัดเรียงกันไปก็เป็นไปได้ถ้าเป็นกิ่งย่อย แต่ในขณะเดียวกัน ในตำแหน่งของผลและปริมาณผลในต้นไม่เพียงพอ เราสามารถที่จะไว้ผลตรงนี้เป็นกลุ่ม การไว้ผลเป็นกลุ่มนี้ ต้องเข้าใจว่าทุเรียนสาวพลังงานเขาเหลือมาก ทุเรียนส่วนใหญ่จะเป็นผลหก ห้า หก เจ็ดกิโล เพราะฉะนั้นการไว้ผลในตำแหน่งกิ่งย่อยซึ่งเราสามารถไว้หนึ่งไว้สองไว้สามก็ได้แต่เรามารวมกันเพราะว่าปริมาณผลมันน้อย เราก็จะได้สามผลและในสามผลนี้เฉลี่ยคือสามกิโลบวกลบหรืออาจจะถึงสี่กิโลได้เช่นเดียวกันแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์การตลาดดังนั้นจึงต้องเอาเรื่องนี้มา นำเรียนครับว่าถ้ากรณีที่เป็นทุเรียนที่ติดผลปลายกิ่งเราไว้ผลเดี่ยวได้แต่ถ้าผลผลิตน้อยเกินไปและเป็นทุเรียนต้นสาวเราจำเป็นที่จะต้องไว้เป็นผลลูกคู่เหมือนกับในกรณีในภาพเหล่านี้ผมต้องกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นเลยนะครับว่าเทคนิคเหล่านี้เป็นเทคนิคสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจอย่างในกรณีในภาพเราอาจจะเห็นผลในลักษณะที่มีรุ่นเดียวกันแล้วก็มีรุ่นน้องมีรูปทรงที่ไม่ดีการตัดแต่งเราก็จะทำการตัดแต่งแต่ให้เข้าใจครับว่าบางครั้งในกระบวนการตัดแต่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ตัดแต่งผลที่ได้รับการผสมเกสรที่ดีเขาจะดึงพลังงานจากผลข้างเคียงที่เราเห็นเนี่ยนะครับมาเพื่อการเจริญเติบโตของตัวเองและกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็น สองถึงสาม ผลเท่านั้นนี่คือพฤติกรรมของการเจริญเติบโตของผลอ่อนแต่อย่างไรก็ตามถ้าทุเรียนอันต้นนี้กิ่งนี้เป็นต้นสาวและเป็นกิ่งใหญ่และมีผลเดียวผมเรียนเลยครับว่าผลทุเรียนชุดนี้อาจจะเกินห้ากิโล ในขณะเดียวกัน ในส่วนของบางครั้งเราอาจจะพบเห็นอาการลักษณะของการพัฒนาของผลเนี่ยไม่เขียวไม่สดใสเหมือนกับอย่างในภาพที่ผ่านมา ตรงนี้ก็ให้เข้าใจว่าบางครั้ง มันเป็นเรื่องของอาหารอากาศและน้ำคำว่าอาหารก็คือพลังงานที่ใบเป็นผู้ผลิต น้ำที่ยังอยู่ในช่วงของกลไกการควบคุม อากาศอาจจะหนาวเย็นอาจจะร้อนแห้งแล้งก็มีผลต่อการเจริญเติบโตซึ่งปัญหานี้กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้และผมก็จะนำปัญหานี้มาบรรยายให้เป็นสาระความรู้ในคลิปถัดไป ติดตามกันนะครับกับกรณีทุเรียนที่แคระแกนหรือไม่พัฒนา ผมยกตัวอย่างในภาพนี้ เป็นการศึกษาในลักษณะของการทำงานเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทุเรียนแปลงนี้เป็นทุเรียนอายุเจ็ดปีแปดปีที่ผ่านมา ทุเรียนเหล่านี้จะเป็นไซส์ ใหญ่ห้ากิโลกรัม แล้วก็เป็นทรงผลยาว ปัญหาคือการตลาดอาจจะได้รับความสนใจน้อย ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะเห็นนะครับว่าทุเรียนเหล่านี้เนี่ยจะออกดอกในตำแหน่งกิ่งย่อยก็ตาม แล้วทำไมเราถึงจะต้องจำเป็นหรือจะต้องไว้เป็นลูกคู่อยู่เหมือนเดิม ด้วยเหตุผลตรงนี้แหละครับว่า เราป้องกัน ในการที่ทุเรียนจะโตเกินขนาด ของ มาตรฐานก็คือเกินกว่าห้ากิโลกรัมเพราะฉะนั้นการที่เราในไว้ในตำแหน่งกิ่งย่อยเราไว้ผลเดียวแต่ถ้ากิ่งโตอย่างเช่นในกิ่งตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องไว้ผลเป็นกลุ่มคือเป็นลูกคู่ คำว่าลูกคู่ก็คือสองผล ย้ำเลยนะครับสำหรับท่านที่มีทุเรียนสาวต้นที่สมบูรณ์ใบคุณภาพดีแล้วออกดอกติดผลแล้วท่านอย่าเพิ่งไปเร่งการตัดแต่งกิ่งให้ตัดแต่งผลให้เป็นผลเดียวเพราะอาจจะมีผลได้ ต่อขนาดน้ำหนักที่เกินขนาดต่อไป เหมือนอย่างกรณีในภาพเนี่ย ผมนำเรียนว่าทุเรียนคู่นี้ เราจำเป็นที่จะต้องไว้ลูกคู่เพื่อเฉลี่ยการเจริญเติบโตเพราะแนวโน้มทุเรียนอันนี้เป็นการให้น้ำมากตั้งแต่ดอกบานหลังดอกบานก็เลยกลายเป็นทรงยาวเมื่อเป็นทรงยาวแล้วเหลือผลเดียวท้ายสุดจะกลายเป็นทุเรียน จัมโบ้คือเกินห้ากิโล เราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นลูกคู่คือคือ เพื่อที่จะเฉลี่ยการเจริญเติบโต จากหนึ่งผลกลายเป็นสองผลแล้วผลก็จะได้ขนาดที่ดี อย่างกรณีในภาพนี้นะครับเราจะเห็นว่าในระยะแรก สี่ผลนี้ เขาเจริญเติบโตกันอย่างดีเลยนะครับเป็นรูปทรงที่สวยงามเลย แต่ เมื่อเราผ่านการเจริญเติบโตไปสักระยะหนึ่ง เราจะเห็นเลยครับว่าผลจะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ถ้าในกรณีตรงนี้ เราไว้ผล ในสามผลนี้เป็นกลุ่มเดียวกันคือหนึ่ง สองและสามเราจะเห็นเลยครับว่าทุเรียนกลุ่มนี้จะมีคุณภาพและมีผล ที่โตพร้อมกันและสม่ำเสมอ เดี๋ยวในท้ายคลิปนี้เนี่ยเราจะมีภาพให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพอีกครั้งหนึ่ง แต่ยืนยันได้ว่า ในลักษณะของการเรียงตัวของผล ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันการ ทำลายของศัตรูพืชโดยเฉพาะหนอนเจาะผล การพ่นปัจจัยก็จะได้มีประสิทธิภาพแต่ มีผลต่อการแข่งขันการเจริญเติบโตยิ่งถ้าใน กิ่งนี้ ผล ต่างอันนี้เป็นผลรุ่นพี่อันนี้เป็นผลรุ่นน้อง จะเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันและบางครั้งอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเบียดเสียดกันจนกระทั่งถึงการหลุดร่วงได้ แต่ถ้าเราไว้เป็นสามผลรวมกันอยู่ในกิ่งเดียวในตำแหน่งเดียวเราจะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพนี่คือเหตุผลเพราะอะไรเพราะเขาไม่แข่งขันซึ่งกันและกันแต่สามผลเหล่านี้เขาจะแบ่งอาหารซึ่งกันและกันเฉลี่ยการเจริญเติบโตด้วยกัน เราต้องเข้าใจในพฤติกรรมตรงนี้ ส่วนในกรณีถ้าเป็นกิ่งย่อยที่แยกออกจากกิ่งใหญ่ ผมเรียนอย่างนี้ว่า ใบเป็นผู้ผลิตพลังงานและพลังงานเหล่านี้จะถูกไหลลงอย่างรวดเร็วนะครับ คือไหลลงมาอย่างรวดเร็ว ไปสู่ปลายราก เพราะฉะนั้น ถ้ากรณีที่เป็นกิ่งย่อยและเป็นกิ่งเล็ก เราสามารถไว้ผลในกิ่งย่อยได้ ซึ่งตรงนี้จะได้ผลที่รูปทรงสวยงามแล้วก็มีคุณภาพเพียงแต่ เราอาจจะต้องมีการค้ำโยงมาก แต่ในขณะเดียวกันตำแหน่งผลตรงนี้ ผมเรียนเลยครับว่าท้ายสุดผลตรงนี้อาจจะไม่อยู่ หรือถ้าอยู่ก็จะกลายเป็นผลที่ไม่ได้คุณภาพ ส่วนแนวทางการแก้ไขถ้าท่านมีลักษณะการไว้ผลในตำแหน่งดังกล่าวท่านจะต้องไว้เป็นสองผลหรือสามผลในกลุ่มนี้ท่านจะได้ผลตรงนี้ที่เป็นกลุ่มที่มีคุณภาพ ก็คือมีขนาดรูปทรงที่ดี นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับว่าในกรณีการวางเรียงตำแหน่งของผลเนี่ยในระยะแรกเขาอาจจะเจริญเติบโตได้ดี ท้ายสุด สองผลนี้จะเป็นผลที่เจริญเติบโตเท่ากันมีคุณภาพ แล้วก็จะแตกต่างจากผลตรงนี้ได้ ในส่วนของหลักการที่เราพยายามเอามาเล่าสู่กันฟังนี้ เป็นลักษณะของเทคนิคและก็เป็นการจัดการ ในภาพตรงนี้มีสามผล ตำแหน่งตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องไว้คู่กัน เพื่อที่จะให้เกิดการแบ่งการเจริญเติบโต หนึ่ง สอง สาม สาม ผลเหล่านี้อยู่ใกล้กันก็จะกลายเป็นขั้วเดียวกัน เขาจะมีส่วนนะครับที่จะทำให้การเจริญเติบโตเราเนี่ยแบ่งปันซึ่งกันและกันเหมือนกับกรณีในภาพด้านบน ก็จะต้องไว้เป็นสามผลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการไว้ผลเป็นกลุ่มเนี่ยมันมีเหตุผลที่จะต้องป้องกันผลโตเกินไปนะครับ การเจริญเติบโตรุ่นเดียวกัน เหมือนอย่างกรณีในภาพนี้ ถ้าเราไว้กระจายนะครับ เราจะพบว่าเราไม่สามารถควบคุมขนาดของผลได้เลย เพราะเหตุผลคือทุเรียนเหล่านี้จะมีน้ำหนักเกิน ห้า กิโลกรัมต่อผล เพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้ผมเลยต้องเอามาอธิบายซ้ำว่าทำไมเราถึงจะต้องไว้ผลเป็นกลุ่ม อย่างกรณีในภาพเราจะเห็นว่ากิ่งนะครับ เป็นทุเรียนสาว เป็นกิ่งย่อย เรายังคงต้องใช้ผลในตำแหน่งกิ่งย่อย แล้วก็จำนวนผลก็จะอยู่กันเป็นกลุ่ม เป็นรุ่นเดียวกัน เป็นกลุ่ม เขาจะช่วยในเรื่องของการแบ่งปันอาหารพลังงาน การเจริญเติบโต เขาก็จะเป็นการเจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพ ให้ท่านลองดูภาพนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าภาพนี้เราบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อทุเรียนหลังดอกบานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน หรือ สามสิบ วันเสร็จๆโดยประมาณ เราต้องการที่จะพิสูจน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าการไว้ผลเป็นกลุ่มได้ประโยชน์อย่างไร กับกรณีที่อยู่ในกิ่งใหญ่และอยู่ในตำแหน่งใกล้ลำต้น นั่นก็คือการเจริญเติบโตซึ่งจะทำให้เขานั้นแบ่งสรรปันส่วนและก็กระจายขนาดน้ำหนักไปสู่ทั้งผลในกลุ่มเดียวกัน แต่ถ้าเราไปตัดแต่งเหลือแค่ หนึ่งถึงสอง ผล เราจะได้ทุเรียนไซส์ เจ็ด กิโล หลังจากนั้นเราก็บันทึกท้ายสุดครับ นี่คือผลในช่วงท้ายของการเก็บเกี่ยว เราได้ทั้งหมด สี่ ผลตาม ให้ดูย้อนกลับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผลภายใน เขาจะถูกผลด้านนอก ดึงพลังงานมาเลี้ยงตัวเองเขาก็จะฝ่อไป แล้วท้ายสุดก็จะกลายเป็น สี่ ผลที่มีคุณภาพ น้ำหนักก็อยู่ที่ สามกิโลสอง สามกิโลห้า แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ไม่เกิน ขนาดที่ตลาดต้องการ ก็เลยต้องนำเอาเรื่องนี้มาเป็น สาระความรู้กับกรณีการ ที่เราไว้ผลเป็นกลุ่ม ก็ต้องมีเหตุผล ในทางการเจริญเติบโตและทางเทคนิคการจัดการ นี่คือสาระสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ